ต่อไปเรื่องที่หก นะเรื่องที่หกใน วรรคนี้นะครับเรื่องที่หกนะต่อไป เรื่องที่หกในสุขวรรคนะครับก็จะเป็นเรื่องพระเจ้าปเสนทิโกศลอีกแล้วนะแต่ตอนนี้ เป็นเรื่องของ ความไม่มีโรคนั้นเป็นลาภอย่างยิ่งนะครับนะก็หลายท่านอาจจะเคยได้ฟังคาถานี้อยู่นะ ทางพระก็ดีอะไรก็ดีท่านก็ นิยมเอามาแสดงอยู่เรื่อยทีเดียว อาโรคยะปรมาลาภาอะไรต่างๆนะครับนะ อันนี้ ในบาลีข้อ สองร้อยสี่นะครับปเสนทิโกศลวัตถุนะครับเรื่องพระเจ้าปเสนทิโกศล นะเป็นคนที่ไม่มีโรคก็อย่างที่ผมพูดเกริ่นไปแล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ ท่านเป็นคนอ้วนท่านเป็นพออ้วนมันโรคมันเยอะนะโดยเฉพาะโรคที่ฟังธรรม ไม่จบกันสักทีนะก็คือไปนั่งฟังธรรมก็จะง่วงนอนตลอดฟังก็ไม่ได้เรื่องจำอะไรก็ไม่ค่อยได้เพราะมันง่วงนอนนะท่านเป็นคนอ้วนแล้วก็โรคที่เกิดจากความอ้วนก็เยอะนะอันนี้พระพุทธเจ้าก็เลย มีวิธีให้ท่าน ไม่ต้องเสวยเยอะนะตอนหลังมาท่านก็เลยไม่ค่อยมีโรคแล้วนะท่านก็เลยซาบซึ้งใจพระพุทธเจ้าก็ได้แสดงธรรมแล้วก็ตรัสพระคาถาเรื่อง อาโรคยะปรมาลาภาเป็นต้นอย่างนี้นะครับ ในบาลีข้อที่สองร้อยสี่นะครับ เรื่องที่หกในสุขวรรคนะครับทุกท่านก็อ่านไปพร้อมกันนะครับ อาโรคยะปรมาลาภาสันตุฏฐีปรมังทนัง วิสาสะปรมายาติ นิพพานังปรมังสุขังนะครับอันนี้หลายท่านก็อาจจะเคยได้ยินอยู่เรื่อยๆแหละคาถานี้นะครับนะส่วนใหญ่จะเขียนไว้ตามโรงพยาบาลเป็นอาโรคยะปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เห็นอยู่เรื่อยๆเนาะ นะครับอ่าก็มาดู คำแปลเรื่องที่หกปเสนทิโกศลวัตถุเรื่องพระเจ้าปเสนทิโกศลนะครับ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พระเจ้าปเสนทิโกศลดังนี้ข้อสองร้อยสี่ ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนะครับอันนี้นะก็พวกเราก็คงจะคุ้นอยู่แล้วคาถานี้นะ นะครับ อ่ะก็มาดูคำบาลีแต่ละคำแต่ละคำนะครับ อาโรคยะปรมาลาภานะครับ ภาวะไม่มีโรคนะครับภาวะไม่มีโรค เป็นลาภอย่างยิ่งลาภะก็เป็นลาภเป็นการได้นะครับเพราะการได้วัตถุสิ่งของได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ถ้าเราเป็นโรคแหกแหกแหกจะตายอยู่แล้วได้เงินได้ทองเยอะแยะเนี่ย ว่าไปแล้วถ้าแม้แต่ความรู้สึกของคนทั่วไปไม่เอาความรู้สึกของคนบ้าๆบอๆนะคือ ตัวเองเป็นโรคเยอะแยะนะได้นั่นได้นี่มามากมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรมากว่าไปแล้วนะครับฉะนั้นตามหลักก็คือว่าลาภทั้งปวงเนี่ยนะ ก็จะเป็นลาภอย่างแท้จริงหรือเป็นการได้ที่ดีงามสมประโยชน์อย่างแท้จริงเรียกว่าได้แบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สำหรับคนที่ไม่มีโรคคนสุขภาพดีเท่านั้นจึงจะเรียกว่าได้สิ่งนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเราได้เงินมาสักล้านหนึ่งอย่างนี้ถ้าสุขภาพเราดีเราก็เหมือนได้ล้านหนึ่งนะ ถ้าเราได้ล้านหนึ่งแต่สุขภาพไม่ดีมันก็ก็เหมือนได้สักครึ่งหนึ่งเพราะห้าแสนต้องเอาไปรักษาตัว บางคนยิ่งจะตายอยู่แล้วได้มาล้านหนึ่งก็อาจจะเหมือนได้มันน้อยนึงอะไรเงี้ยนะ ฉะนั้นว่าโดยสภาวะแล้วนะ ความไม่มีโรคเนี่ยจึงเป็นลาภ ที่ยอดที่สุดนั่นเองนะครับเพราะลาภทั้งปวงนั้นจะได้มาเป็นลาภจริงๆเป็นของได้มาจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้สิ่งนั้นมา ก็สำหรับคนที่สุขภาพดีแล้วเท่านั้นสิ่งนั้นจึงจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เพชรนิลจินดามานะถ้าเราสุขภาพดีได้เพชรเพชรมันก็เป็นเพชร มีราคาตามนั้นถ้าเราได้เพชรมาแต่เราเกือบตายแล้ว ก็ไม่รู้จะเอามาทำไมนะว่าไปแล้วนะมันก็ราคามันก็ลดลงอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็หลักสัจจะธรรมดาคู่โลกเลยนะครับ นะต่อมาก็สันตุฏฐีปรมังทนัง ความสันโดษเป็นทรัพย์ อย่างยิ่งนะเป็นทรัพย์ทรัพย์ที่มีที่เหลืออยู่นะเราจะได้ไม่ต้องหานะของมันเหลือมันมีนะเราก็ไม่ต้องหาเยอะนะถ้าคนไม่มีสันโดษเนี่ยมีเยอะเท่าไหร่มันก็เหมือนไม่มีเพราะมันต้องหาเพิ่มหาเพิ่มไปเรื่อยอันนี้ทรัพย์ในที่นี้หมายถึงสิ่งที่เรามีถ้าคนสันโดษพอใจในสิ่งที่ตนมีมันก็เหมือนมีทรัพย์อยู่ก็ไม่ต้องขวนขวายหาเพิ่มทรัพย์ก็คือของที่ตนมีนะครับอย่างนี้ วิสาสาปรมายาติความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งนะเป็นผู้ที่ สามารถให้คำปรึกษาหารือหรือว่าทำอะไรที่เป็นวิสาสะได้แม้หากเป็นญาติพี่น้องแต่ว่าไม่ค่อยสนิทกันไม่วิสาสะกันนะเอายาสีฟันไปอันเดียวก็ด่ากันแล้วอย่างเงี้ยตายพอดีนะ นะแบบนี้ ก็เหมือนไม่ใช่ญาตินะแม้จะเป็นญาติกันพี่น้องกันแต่ว่า ไปเอายาสีฟันมาโดยไม่บอกก็ด่ากันแล้วแต่ว่าถ้าเป็นคนคุ้นเคยนะเอา ให้หนักกว่ายาสีฟันเลย นะคนอื่นเอาไปเขาก็โอ้เพื่อนเราเอาไปอดีอย่างเงี้ยนะเป็นญาติอย่างยิ่งเลย ส่วนนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนะครับอันนี้ ฉะนั้นคาถานี้ก็เรียกว่า เข้าใจได้สะดวกนะเข้าใจฝ่ายหนึ่งก็เป็นฝ่ายวัตตะนะอาโรคยะปรมาลาภาเนี่ยลาภทุกท่านก็ชอบเหลือเกินนะ นะชอบ เนี่ยลาภก็คือสิ่งของที่เราได้มานะครับ ก็ จะเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนไม่มีโรคนั่นเองลาภก็จะเป็นลาภวัตถุสิ่งของก็จะสมราคาหรือมีราคาเท่าที่มันมีราคาตามความรู้สึกคนก็คือเขาต้องมีพื้นฐานคือไม่มีโรคซะก่อนนะครับ สันตุถีแปลว่าความ พอใจในสิ่งที่ตนมีทั้งบรรพชิตทั้งคฤหัสถ์เนี่ยนะ พอใจในสิ่งที่ตนมีก็จะเป็นทนังเป็นทรัพย์เป็น สิ่งที่มี อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็ถ้าไม่สันโดษเนี่ยสิ่งที่มีมันก็จะเหมือนสิ่งที่ไม่มียังไงก็ไม่รู้มันมีไม่พอ นะแต่ถ้าสันโดษสิ่งที่มีมันก็จะเป็นสิ่งที่มีพอมันมีแล้วมันก็ไม่หาเพิ่มมันก็เออสบายหรือจะหาเพิ่มมันก็ยังสบายนะไม่มีปัญหาอะไรเป็นความพอใจในสิ่งที่มีนะครับวิสาสะแปลว่าความคุ้นเคย นะความคุ้นเคยเป็น ญาติอย่างยิ่งนะเป็นญาติอย่างยอดเยี่ยมหรือยิ่งกว่าญาตินะเป็นความ ที่สามารถที่จะวิสาสะทำนั่นทำนี่ได้สบาย ส่วนฝ่ายวิวัตตะนะสามอันนี้เป็นฝ่ายวัตตะนะครับ ฝ่ายวิวัตตะก็ นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งสุขอย่างยอดเยี่ยม สุข ยิ่งกว่าสุขอื่นๆสุขมีเยอะแต่นิพพานเป็นสุขที่เหนือกว่าสุขอื่นๆสุขที่ยอดกว่าสุขอื่นๆอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นพระคาถาใน เรื่องพระเจ้าปเสนทิโกศล เพื่อให้เข้าใจเรื่องชัดเจนนะครับก็มา ฟังนิทานสักเล็กน้อยนะครับ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อาโรคยะปรมาลาภาเป็นต้น ความพิสดารว่าในวันหนึ่ง พระราชาเสวยพระกยาหาร เป็นจำนวนมากประกอบด้วยสูปะและพยัญชนะอันควรแก่พระกยาหารนั้น วันหนึ่งท้าวเธอเสวยพระกยาหารเช้าแล้ว ยังไม่บรรเทาความเมาเพราะภัตเลยเสด็จไปสู่สำนักของพระศาสดา มีพระรูปอึดอัดทรงพลิกกลับไปกลับมาข้างโน้นข้างนี้อยู่ แม้ถูกความหลับครอบงำ เมื่อไม่สามารถจะบรรทมได้จึงประทับนั่งณส่วนข้างหนึ่ง ครั้งนั้นพระศาสดาตรัสกับท้าวเธอว่า มหาบพิตรพระองค์ยังไม่ทันพักผ่อนเลยเสด็จมาแล้วหรือ พระศาสดา พระราชาทูลว่า อย่างนั้นพระเจ้าข้าตั้งแต่เวลาบริโภคแล้วหม่อมฉันมีทุกข์มาก ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับท้าวเธอว่า มหาบพิตรการบริโภคมากเกินไปเป็นทุกข์อย่างนี้ ดังนี้แล้วตรัสสอนด้วยพระคาถานี้ว่า ในการใดบุคคลเป็นผู้กินจุ มักง่วงและมักนอนหลับกระสับกระส่าย เป็นดุจสุกรใหญ่ที่เขาเลี้ยงด้วยอาหาร ในการนั้นเขาเป็นคนมึนซึมย่อมเข้าสู่ห้องนอนบ่อยๆ ดังนี้แล้วได้ได้ตรัสว่า มหาบพิตรการบริโภคโภชนะแต่พอประมาณจึงควร ดังนี้ เพราะผู้บริโภคพอประมาณย่อมมีความสุขนะดังนี้นะครับ แล้วพระองค์ก็ ให้โอวาทตรัสพระคาถาว่า คนมีสติทุกเมื่อรู้ประมาณในโภชนะที่ได้แล้วนั้น มีเวทนาเบาบาง อาหารที่บริโภคแล้ว เลี้ยงอายุอยู่ย่อมค่อยๆย่อยเป็นไป พระราชาไม่อาจจะเรียนคาถาได้ จึงตรัสกับเจ้าหลานชื่อสุทัศนะ ซึ่งยืนอยู่ในที่ไม่ไกลว่า พ่อเธอจงเรียนคาถานี้ สุทัศนะนั้นทรงเรียนคาถานั้นแล้ว ทูลถามพระศาสดาว่า ข้าพระองค์จะทำอย่างไรพระเจ้าข้า ครั้งนั้นพระศาสดาตรัสกับเธอว่า เมื่อพระราชาเสวยอยู่ ท่านพึงกล่าวคาถานี้ ในการเสวยก้อนที่สุดนะอย่างนี้แล้วก็ได้บอกวิธีในการที่จะ ทำภัตตาหารให้ ทำอาหารให้พระราชาเสวย โดยการที่นับเม็ดข้าว เรียกว่าให้ได้อาหารแต่พอดีพอดีอย่างนี้นะครับ พระราชาก็ได้ลดอาหารตามนั้น ร่างกายก็ดีขึ้นกระปรี้กระเป๋าและได้รับความสุข มีสรีระเบาคือไม่ค่อยอ้วนแล้ว เพราะท่านเป็นคนอ้วนนะนะ อย่างนี้นะครับ ภายหลังวันหนึ่ง ท้าวเธอก็เสด็จมาสำนักพระศาสดา ถวาย บังคมพระศาสดาแล้วทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บัดนี้ความสุขเกิดแก่หม่อมฉันแล้ว หม่อมฉันเป็นผู้สามารถจะติดตามจับเนื้อก็ได้ ม้าก็ได้ เมื่อก่อนหม่อมฉันมีการยุดกับหลาน บัดนี้หม่อมฉันให้ธิดาชื่อว่าวชิระกุมารีแก่หลานแล้ว ให้บ้านนั้น ทำให้เป็นค่าน้ำอาบของธิดานั้นนั่นแล ความทะเลาะกับหลานนั้นสงบแล้ว สุขแท้เกิดแก่หม่อมฉันเพราะเหตุนี้ แม้แก้วมณีของพระเจ้ากุสะซึ่งหายไปแล้วในเรือนของหม่อมฉันในวันก่อน บัดนี้แก้วมณีนั้นมาสู่เงื้อมมือแล้ว ความสุขแท้เกิดแล้วแก่หม่อมฉัน แม้เพราะเหตุนี้ หม่อมฉันปรารถนาความคุ้นเคยกับเหล่าสาวกของพระองค์ จึงทำแม้ธิดาแห่งญาติของพระองค์ไว้ในเรือน ความสุขแท้เกิดแล้วแก่หม่อมฉัน แม้เพราะเหตุนี้ พระศาสดาตรัสว่า มหาบพิตรชื่อว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง ทรัพย์แม้เช่นกับความเป็นผู้สันโดษด้วยวัตถุตามที่ตนได้แล้วไม่มี ชื่อว่าญาติเช่นกับ คนผู้คุ้นเคยกันไม่มี ชื่อว่าความสุขอย่างยิ่งเช่นกับพระนิพพานไม่มี ดังนี้จึงได้ตรัสพระคาถานี้ว่า อาโรคยะปรมาลาภา สันตุฏฐีปรมังทนัง วิสาสาปรมายาติ นิพพานังปรมังสุขขัง ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่องพระเจ้าปเสนทิโกศล จบ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของพระเจ้าปเสนทิโกศล ท่านได้พูดถึง การที่ท่านไม่ป่วยไม่เป็นโรค ซึ่งโรคของท่านก็คือโรคอ้วน โรคกินจุ โรคกินไม่ยั้งนะ ก็คนนะมีคนถวายอาหารอร่อยเยอะนะ อันนี้ต้องนึกถึงบางท่านที่เป็นคนอ้วนนะ คนอ้วนในเวลาเขากินก็จะกิน <laughs> ไม่ยั้งเลยนะ พอกินเสร็จเรียบร้อยทีนี้ ปัญหาก็เกิดขึ้นคือ ง่วงเหงาหานอนเป็นทุกข์ โดยเฉพาะท่านมานั่งต่อหน้าพระพุทธเจ้าแถมเป็นแขกผู้มีเกียรติให้นึกถึงว่าเป็นระดับพระราชาเวลาคนอื่นมองมานั่งแล้วง่วงนอนโอ้โหไปไม่เป็นเลยนะ ถ้าอยู่วังยังพอโอเคใช่ไหม พอง่วงก็นะไปห้องกันนอนเลย ตอนนี้นั่งฟังธรรมแถมเป็นแบบคนสำคัญด้วย คนเขามองดูอยู่โอ้โหอยู่หน้าด้วย ก็ทุกข์เยอะบิดไปบิดมานะครับ ทุกข์เพราะง่วงนอน ทุกข์เพราะกินเยอะนะ เป็นโรค โรคคือ เป็นทุกข์อึดอัดนี่แหละนะ เสียดแทงอยู่ พระพุทธเจ้าก็ได้บอกวิธีที่จะให้ฉันน้อยๆ โดยให้คาถาไปนะ แล้วบอกวิธีแก่เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นหลานเขานะ ต่อมาพระราชาปเสนทิโกศล ก็ได้มีสติแล้วก็ทำตามนั้น อาหารน้อย ร่างกายกระปรี้กระเป๋าก็เลยกลับมาบอกพระพุทธเจ้าคืนแล้ว บอกว่าตอนนี้สบายแล้ว มีความสุขแล้ว ไม่มีโรคคือ อ้วน ไม่อ้วนแล้วตอนนี้นะ นั่งฟังธรรมก็สบายนะ ฟังธรรมจนจบไม่ง่วงเลย ไม่อึดอัดเลย สบายเลยนะครับ อย่างนี้ และยังมีความสุขอื่นๆอีกตั้งหลายอย่าง ก็คือ ที่จะทะเลาะกับหลาน คือพระเจ้าชาติศัตรูที่คาถาก่อนนะ ที่ไปรบกับเขาและแพ้ตลอดนะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องรบแล้ว เพราะว่า ให้ลูกสาวคนหนึ่ง ไปเป็น มเหสีของพระเจ้าอชาตศัตรู แล้วก็ให้หมู่บ้านกาสิกคามที่ไปรบแย่งชิงกันบอกว่าเป็นค่าสินสอดทองมั่นไปสบายเลยทีนี้นะไม่ต้องรบกันแล้วมีความสุขเลยนะอย่างนี้นะครับแล้วก็แก้วมณีที่เป็นของมีค่าก็หาเจอ แล้วก็ ได้คุ้นเคยกับพระพุทธเจ้ามาก คุ้นเคยกับพระสงฆ์ คุ้นเคยกับพระศาสนานี้มาก เพราะว่าได้แต่งงาน ได้มีมเหสีอีกคนหนึ่งที่เป็นพระญาติของพระพุทธเจ้า ที่เขาส่งไอ้นางวาสภขัตติยามานะนะนะอันนี้ก็มี ปัญหากันอยู่พักหนึ่ง แต่ว่าตอนหลังก็คุยกันได้นะว่าถึงแม้จะเป็นลูกของนางทาสแต่ว่าพ่อฝ่ายพ่อเขาเป็นเชื้อกษัตริย์ฉะนั้นก็เหมือนแต่งงานกับกษัตริย์นั่นแหละ เรียกว่าตอนนี้ก็คุ้นเคยกับพระมากเลยนะ อย่างนี้นะ พอคุ้นเคยกับพระมาวัดนี่ก็เหมือนพวกเดียวกันกลุ่มเดียวกันเดินไปทางนั้นทางนี้ก็สบายใจเนี่ย ก็วิสาสาปรมายาติแล้ว แต่เดิมอาจจะดูเหมือนโยมกับพระห่างเหินกันบ้างใช่ไหม ตอนหลังมาก็ <laughs> พอได้แต่งงานกับ ฝ่ายญาติของพระพุทธเจ้าก็รู้สึกตัวเองเนี่ยเป็น ญาติของพระพุทธเจ้าจริงๆเป็นความรู้สึกนะเป็นวิสาสาปรมายาตินั่นแหละนะครับนะ ก็นำมาเล่าถวายพระพุทธเจ้าถึงความสุขของท่านว่าท่านมีความสุขมากเหลือเกินว่าอย่างนั้นพระพุทธองค์ก็ได้ทรงรวบรวมธรรมเทศนามาแล้วก็แสดงธรรมให้ฟัง โดยยกเรื่อง ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งอันนี้เป็นพื้นฐานและเรื่องของความสุขนะพระองค์ก็ไม่ได้คล้อยตามพระเจ้าปเสนทิโกศลอะไรเพราะพระเจ้าปฏิ เพราะพระเจ้าปเสนทิโกศลบอกว่าข้าพระองค์มีความสุขเหลือเกินเพราะว่าไม่ต้องรบกับหลาน ได้แก้วมณีมาได้คุ้นเคยกับพระมีความสุขเหลือเกินว่างั้นพระพุทธเจ้าก็บอกว่า ส่วนความสุข ที่เหนือกว่าความสุขเหล่านั้นที่พระเจ้าปเสนทิโกศลพูดพูดมาเพราะอันนั้นก็เป็นแค่สุขเวทนาแค่ความสบายอกสบายใจเป็นเวทนาเจตสิกเท่านั้นเองนะ ที่สุขยิ่งกว่านั้น นะเหนือกว่าสุขทั้งปวงก็คือนิพพานพระองค์ก็เลยตรัสด้วย นิพพานังปรมังสุขขังในประเด็นเรื่องความสุขนะครับเนี่ยพระองค์ก็แสดงพระธรรมเทศนาให้เหมาะกับ โอกาสในประเด็นนั้นพอดีนะครับก็มีทั้งเรื่องระดับทางโลก ระดับโลกิยะที่เป็นเรื่องทุกข์ที่หมุนวนอยู่นะครับ กับเรื่องพระนิพพานซึ่งเป็นความสุข อย่างยอดเยี่ยมไม่มีความสุขใดจะยิ่งไปกว่านะครับ